สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูรถโฟล์คลิฟต์ยี่ห้อ forX นะครับเป็นรถโฟล์คลิฟต์คุณภาพ เยี่ยมคุณภาพญี่ปุ่น แล้วก็ราคาประหยัดนะครับล็อตนี้เป็นล็อตของเดือนมกราคมปี 2565 เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถเนี่ยมันมีสเปคยังไงบ้างนะครับแล้วก็สภาพเป็นยังไง ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเป็นรถ 3 ตันทั้งหมดเลยดีเซล เครื่อง Mitsubishi S4S เครื่อง 3,300 cc เพราะฉะนั้นเนี่ยความแรงของเครื่องเอ่ยนะครับให้ลูกค้าเนี่ยไปใช้งานหนักๆได้งานสมบุกสมบันอย่างเงี้ยเหมาะมากนะครับรถ forX เครื่องดีเซล S4S Mitsubishi เครื่อง Mitsubishi นะครับใช้งานหนักได้เลย สิ่งที่อยากให้เห็นนะครับเครื่อง S4S เครื่องนี้ Mitsubishi ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง Made in Japan เป็นเครื่องที่ประกอบที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เอาเข้ามาจากญี่ปุ่น แล้วก็ใส่เข้าไปในรถคันนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องยนต์นี้คือหัวใจสำคัญแล้วแหละของรถโฟล์คลิฟต์พร้อมให้ทุกท่านเอาไปใช้งานที่หนักๆโหดๆได้เลย ที่ต่างกันของรถแต่ละคัน นั่นก็คือเสาแต่ละต้นเนี่ยความสูง 4 เมตร 4 เมตรครึ่งเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงเสา 2 ท่อน 3 ท่อนนะครับที่ติดรถมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งในส่วนนี้ลูกค้าสามารถเลือกใช้ให้เหมาะกับการใช้งานของหน้างานของลูกค้าเองได้นะครับตัวนี้เป็นเสา 2 ท่อน 5 เมตรเป็นเสา 5 เมตร 2 ท่อน เพราะฉะนั้นบางคนก็เรียกว่าเสากระโดงนะครับมันก็จะสูงๆเลยใช้งานกลางแจ้งไม่ติดปัญหาเรื่องความสูง ตัวนี้เป็นตัวที่เราติดไอตัว hinge fork นะครับงาเทเป็นชุดอุปกรณ์พิเศษติดเพิ่มได้ ตัวนี้เป็นเสา 5 เมตร 2 ท่อน แต่ว่าไม่ได้ติดชุดอุปกรณ์พิเศษ ตัวนี้เป็นเสา 4 เมตรครึ่ง 3 ท่อน 3 ท่อนก็คือนับ 1 2 3 แล้วก็มีกระบอกกลางด้วยเราเรียกว่ากระบอกฟูฟรีนะครับก็ใช้งานในตู้คอนเทนเนอร์ได้ยกของในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็ไม่ติดยกแล้วไม่ติดเพดาน เสาไม่ชนเพดาน ไม่เกิดความเสียหาย ตัวนี้เป็นเสา 4 เมตร 2 ท่อน ธรรมดาจะเห็นว่าเสาเนี่ยสังเกตว่าเสาจะเตี้ยกว่าตัวเสา 5 เมตร 2 ท่อน ส่วนตัวนี้เป็น standard เลยเป็นเสา 3 เมตร ถ้าลูกค้าต้องการเสาที่สูงขึ้น สามารถบอกได้เลย เป็นเสาจะ 4 เมตร 4 เมตรครึ่ง 5 เมตร 5 เมตรครึ่ง 6 เมตร อย่างเงี้ยนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเสาให้ตรงกับการใช้งานของลูกค้าเอง คราวนี้ตัวรถเองเนี่ยเราคิดเผื่อไว้อย่างหนึ่งคือ ตอนนี้รถทุกคันเนี่ยเราติดเพิ่มมาให้นะครับเป็นตัวก้าน การควบคุมไฮดรอลิกเนี่ยวาล์วที่ 3 มีติดเป็นชุดสายไฮดรอลิกมาเผื่อไว้ให้เลย เพื่อเอาไว้เผื่อลูกค้าเนี่ยไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมที่หลังได้เองนะครับในกรณีที่แบบยังไม่ได้คิดจะติดตอนนี้นะครับ เราคิดเผื่อว่าลูกค้าซื้อไปเนี่ยมี 3 control เนี่ยก็เอาไปติดอุปกรณ์ทีหลังได้เพื่อความสะดวก